นอนไหนเมื่อคืนนี้
รอ 5เนาะ
ไม่นอนตีหนึ่ง
โอ้
โอ้ยรอ2เนาะ
เก่งแท้
รอ2
ทำไมเก่งจังเนาะ
เขาจะไปถ่ายทำ ละครเนาะ จะมาถ่ายทำ
พี่ติ๋วนี่ก็สวยนะวันนี้
เออพอฟื้นก็
ใคร จำแทบไม่ได้เลย
อยู่ ที่ใหม่
นี่ไงตาชาน
พอฟื้น
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวครับ
โอ้
ใจตาชาญนะ
เข้าไป
ครับ
แต่งตัวรอ
มาจากไหนครับนี่
อ่ะแม่กลองครับ
แม่กองโอ้โห
แม่กอง มาไกลมาก
แล้วขออนุญาตถ่ายเลยนะ
ครับครับไม่เป็นไร
ครับครับ
ตลาดแล้วก็บางจะเกงแล้วก็
อืม
อันนี้เก่งนะ
ซอย
เหรอ
ใช่
รู้จักหมดเลยไปอยู่จริง
อยู่จริงวันนั้นก็ร้องเพลงอยู่ฟังอยู่
อยู่จริง แล้วค่อยก็รู้จักกำนัน อินทรโชติด้วยนะ
แม่กอง ลาสาวแม่กองโหไม่ธรรมดามาจากแม่กองด้วยนะครับ
มานี่เขาก็เข้าไป อาหารที่บ้านเพื่อนประจำไก่ย่าง
วันนี้ก็มาแต่เช้า
ไปหมดแหละรู้ดี
มาแต่เช้าเนาะ
ตอนนั้น
มากันสองคนไหม
บ้านลุงพันธุ์
รถคัน
ครับครับ
โอ
แรกเลยนะคะวันนี้ลานปู่เรา
้รถคันแรก เมื่อวานก็มาหลายคันนะเมื่อวานมาหลายคันอยู่นะ
แล้วก็มี FC อยู่แม่กองเยอะแยะ ก็
ถึงสวัสดียายสมอนเลย
มีคนทำ YouTube อยู่ช่องหนึ่งอยู่ที่
ครับ
แม่กอง เมื่อก่อนเขาก็มาอยู่นี่แต่เขาเลิกทำแล้ว
นี่อยู่ไปอยู่ที่ใหม่หลายคนแล้วเนี่ย
ฮะ
จะไปบุกเบิกค่ะ
ดูเบิร์ด
ก็เหลือส่วน
ก็คือ ยูทูบเบอร์เขาก็ต้องตามไปนั่นแหละพอองค์ปู่ไปก็
ไปกันหมด
ไปแต่ตาก็ต้องไปไปมามาคือตาก็ต้องอยู่บ้าน
นี่ร้านช่างพงเนี่ย
อืม
บ้าน
จากร้านช่าง
อืม
เยี่ยม
พง
ตาก็อยู่บ้านป้าใส
อันนี้ร้านป้าคำใสค่ะ
ครับมาความใส่ผม
อืม
ดูทุกรายการ
จ้า นั่นแหละก็ช่วยอุดหนุน
<laughs> อ่า
ครับ
เสื้อผ้าผ้าขาวม้าแบบนุ่มๆด้วยนะคะ
อืม
ก็
ดูยายด้วยป่ะ ดูยายด้วยมั้ย
ดูดิ
ขอบคุณค่ะ
เห็นมานั่งร้องเพลงอยู่ในเรา
น่ารัก
ขอพรได้นะ ขอพรปู่ได้นะ
ครับครับ
ขอพรปู่แล้วก็อธิษฐานได้ก่อน
นี่แหละ
ปู่จะไปตรงโน้นนะ
ครับ
แต่พอไปตรงโน้นแล้วไม่รู้จะปู่จะไปด้วยหรือกับเราหรือเปล่าเนาะ อืม
เขาไปเขาสบายใจก็น่าไป
เนาะ อืม
เนอะ
แต่ตาก็ใจหายแวบแวบแวบเวลาเขาจะเอาปู่ไปใจหายเลยนะ
เขาไปเขาสบายใจก็น่าไป
เนาะ
อันนี้ยังมั้ง
อืม
อากาศดีแต่ว่าถึงขนาดนั้น
เมื่อคืนนอนสกลไหม
ยายว่าจะไป
ไม่นอนแล้วตีจากแม่กองมานี่แหละ
เร็วๆอยู่นะ
โอ้ตีจากแม่กองมาเลยมาด้วยใจจริงเนาะมาด้วยใจจริงด้วยนะครับ
แล้วก็ลอง
แถวใกล้ๆ
เดี๋ยวแวะไหว้นิดนึง
ไปต่อ ใช่ ก็ไป
ไม่ไกลดูแล้วไม่ถึง
เต่างอยดิ้งย้อนกลับเลยนะ
ไปนู่นก็เป็นหลัก
ใช่เต่างอยมาทางไหน
กล้วยเยอะๆแล้วก็เลี้ยวขวาเลย
ผมมาจากทางเนี้ย
เขาวง มาอำเภอเขาวงไหม
แสดงว่า
กาฬสินธุ์ไหม
ผ่าน
ตรงสามแยกก็เลี้ยวขวา
เออ
อ๋อเลี้ยวขวาใช่ไหมเต่างอย
ไปถึงสามแยกก็เลี้ยวขวาแล้วก็ขึ้นเขาแล้วก็ลงเขาไปรถเราไม่เป็นไรเพราะรถเก๋งรถเก๋งไม่เป็นไร
ไปถึงแล้ว
ไม่เป็นไร
ต้องไปให้ได้ว่างั้นเถอะ
แต่ถ้า หากเป็นรถทัวร์อะที่มันก็ไปยากมันก็ไป่ยาก
มาแล้วนี นายปูที่
เดี๋ยวไม่มาเป็นเพื่อนนะไม่กลับสองคนแล้วเจ้าสิว่าจังใด
ครับ
ยามเองยาม
อืม มันก็ไปยากนะครับ
แม่กรองไกลเลยนะเนี่ย ดอนหอยหลอดเราเคยไปหยอดอันนั้นนะ
เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยา
เออตาชาญหล่อตาชาญ
ล่องตัว
อืม
ลงไปหยอดอะไร
เคย
หยอดหอย
เห็นมาเห็นตัวจริง
เออแต่งตัวหล่อนะหลังๆเนี้ย
ก็
เป็นยังไงอยู่อ่ะ
คนอะไรล่ะ
เศรษฐีใหม่นี่เขาอยู่แถวไหน
ฉลอมนะคะ
ใครคะ
บ้านวังเยี่ยม
หลังเยี่ยม
ลงไปเลย
มาเราไม่ปักหมุด
วักมุดมาก็ซื้อ
เออ
ขึ้นแล้ว
บ้านเขาเรียกบ้านวังเยี่ยม บ้านวังเยี่ยม ไม่ยากนะ
ไม่อยากดอกโหมา
ไปตาม
นะ
บ้านกกอกยากจะตายเจ้าก็ยัง
สบายดี
สบายดี
มาฮอด
เมื่อเช้าก็บ่นเมื่อเช้าก็บ่นไปอีกคลิปหนึ่ง
ยายเคยไปทำ
ทีแรกว่าจะไปนครพนมก่อนแต่นี่เอออันนี้มันใกล้แวะก่อนเลยดีกว่า
ก็มี คนว่าให้ตา
แวะก่อนเนาะ
อืมไว้ก่อน
แวะมาหายายก่อนเนาะ
ว่าจะไป
อ่า
ไม่
มาดูหน้าตาเบิ่
นครพนม
คือมันเป็นทางผ่านนะ
น
อ่า
เราก็อยากเห็นภูเขาใช่ไหม
เออแวะก่อนละกัน
อ่า
แล้วเป็นไงมาดูแล้วบัดบ้านกกอก
อยากเห็นภูเขาเหล็กไฟ
อ่ะ
เห็นเขาพระเอก
อ่า
เพราะถ้าใครผ่านมาใครจะรู้สึกว่าเออนี่เหลือบ้านกกอกนี่ ต่อไปมันเงียบก็เงียบก็จริง แต่ว่าในใจเรายังคิดถึงกกอกอยู่เรายังคิดถึงเขาเหล็กไฟอยู่ แต่ตาก็ต้องอยู่บ้านลุงป้าเป็น
ไม่ไปเอาของมาเหรอ ตา
เที่ยวไป
หลักอยู่แล้ว ตาก็จะไปวังเยี่ยมก็ไปไปมามาไป4-5 วันกลับมา
ยายยังหนองคาย
เครื่องนี้เครื่อง
อธิษฐานได้อธิษฐานได้ขอพร
ข้าวดอก
ได้ได้นะคะ
ได้นะครับ
มีไฟแช็กน้ำมันอยู่ตรงไหน
ไฟแจ็คก็มีอยู่ ก็มี
โอ้ รถ จากตะกองวิ่งมาเลยเนาะ
แต่ก่อนยายไปทำไอ้ผมอยู่สะพานปลาใหม่
ถ้าเวลาเราไปแล้วก็ไปได้
อ๋อ
โอ้ย
ท่าฉลอมก็อยู่
ไม่มีไฟแจ็คไหม คุณตามีอยู่นะตาเข้าไปเอา
บางประเทศอะไรก็ไปนะคะ
ตาเข้าไปเอามาให้
วัดท่าฉลอม
ถ้าฉลอมอยู่มหาชัย
ถ้าฉลอมอยู่มหาไซมั่ว
ใช่อยู่มหาชัยก็
มาใช่
แล้ว
ไปหมด
มหาชัย
ถ้าจีน ถ้าเรา
อยู่มหาชัยใกล้กัน
ไปดอนหอลดไปหยอดหอยนะเคยลงไปหยอด
ใช่ไหมอยู่ก็ผมข้ามสะพานยาวก็ถึงบ้านแล้ว
ยายน่ะ สะพานยาวไปทางดอนหอยหลอด
นั่นแหละดอยรอดอ่ะ
เคยไปเที่ยวชมไอ้อะไรนะ
เข้าเลี้ยวปุ๊บเนี่ย จะเห็นสะพานป่ะ
เห็น
สะพานยาว
นั่นแหละแล้วข้ามสะพานไปผมก็ถึงบ้านแล้ว นี่เท่านั้น
มีลุงอยู่ตรงนั้นน่ะรู้จักกับยายด้วยพ่อฮัก เป็นพ่อบุญธรรมนี่แหละ
เดินไปด้านหลัง
แล้วก็ซอยบางกระจันก็เป็นแม่บุญธรรมแต่เพื่อนเสียชีวิตแล้ว พ่อก็ย้ายยายก็ย้ายสัมมโนครัวย้ายชื่อยายไปอยู่ที่นู่นตั้งหลายปีนะแล้วก็ย้ายกลับ เพราะว่าแม่บุญธรรมเพิ่นเสียชีวิตแล้วแต่ว่าพ่อก็ยังญาติพี่น้องเขาก็ยัง ยายก็ไปอยู่ยายรู้จักหลายคนนะ แต่ตอนนั้นเขาไม่รู้จักหรอกเพราะยายไม่ <laughs> ยายไปเป็นแม่บ้านอยู่บ้านฝรั่ง
ใน
ไปทั่วทีปเลยยายมันลำบากเนาะ
นี่มันกดปุ่มพับนี่ไง
ตาม
สบายแล้ว
แถว
ที่ตา
ตอนเนี้ย
ตลาดแม่กองนะค่อย
สังเกตมานะ
ไปล็อกมันไว้
รู้จักเมื่อ
ใคร
ตอนนี้
เออ
ขออะไรได้หมด
สบายแล้ว
แต่ว่าขอไม่ค่อยสำเร็จคือขอเงิน ขอรางวัลที่หนึ่ง
จนกดนะ
นั่งขออยู่เลย
คือว่า
สวัสดี
รางวัล
ขอพร
ค่ะ
ขอรางวัลจะมา
อยากให้สอบได้ อยากให้ลูกไปสอบเข้ามหาลัยนั้นมหาลัยนี้
เออ
เออ
สวัสดีค่ะภาษาอังกฤษนะคะ
ได้หมด
กดให้แล้วเด้
อยากให้จะให้ร้องเพลงผ่านอยากจะอะไรได้นะครับ
อหัวใจ สามดวงแดงก่ำเลยนะคะขอบคุณนะคะ
ตาเห็นมา เมื่อกี้ก็เขาบินมาตามตาด้วยเขาขอพรแล้วเขาไปสอบได้
ป้าไทย เม้นสนิทนะคะก็สวัสดีค่ะหัวใจบวกบวกสาม
เขา อะไรเกี่ยวกับ
แต่แท้บาง
ดวง
กงสุล
คนเขาอาจจะขอ
เนี่ย
สวยงาม
ได้รางวัล
การเกี่ยวเขา
มีตัวงามมี
ที่หนึ่งบุญ
สอบได้
ตุ๊กตาห้อยสวยงามมีสวยงาม้มีตุ๊กตา
บารมีเขาเยอะอาจจะได
แต่
สามตัวนะคะ
ก็มีคนถูกรางวัลที่สองเยอะแยะหลาย
แต่ส่วนมากยายขอให้ตัวยายก็ได้
รอมาจากแม่กลองนะคะ FC มาแต่เช้าเลยนะคะ
ถ้าขอ โชคลาภก็ธูป 9 ดอกมีธูปไหมถ้าไม่ มีตาเข้าไปเอาในบ้านได้
ไม่คุยกับยายเลย
FC มาแต่เช้าเลยมา
เอามาให้แล้ว เขาเอามาให้แล้ว
นี่
จากแม่กลองนะคะ
9 ดอก
ถ้ามีมา
ถ้าขอโชคลาภ
ยายงงอะไรวะ
สวัสดีค่ะภาษาอังกฤษ
เราไหว้เราก็ได้ไปต่อ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ไปยืน ข้าง
ขอบคุณมากค่ะทุกคอมเมนต์และทุกไลค์นะคะ
บอกแล้วว่านิดนึง
ถ้าปล่อยให้มาคนเดียวนี่กลับสองแน่
อ่า
เสร็จเลย
เดี๋ยว
กลับมาบ้านเดียวบ้านกกอกกลับสองดีแล้วเจ้ามานำอ่ะ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ FC มาจากแม่กลองมาไหว้ปู่
เราก็มีคู่มาแล้ว
คันแรกเหรอเมื่อวานเสาร์อาทิตย์แต่คนเยอะเลย
กกองนะคะขอบพระคุณมากๆ
นะ
คนเรา
ค่ะ
เยอะใช่ไหม
นะถ้าไม่มีคู่นะ
ก็ฝากดูคลิปย้อนหลัง
ตอนที่
ป้ามลองนี่เกิด 08ป่ะ
ได้นะคะ ช่องป้าคำใสกกอกขอบพระคุณ
จ้ะ
เห็นร้องเพลง
มากๆนะคะ
อาสามกองแล้วก็ที่อยู่เนี่ย แล้วเกิดพ.ศ. 08ป่ะ เป็นน้องผมมะเนี่ย ผม07
07บ่
07
708
ตาเนี่ยไม่มีใครเทียบแล้ว
ตา
จะเข้า70 ปีแล้วนี่
ยังไม่แก่เลยยังหล่อ
ก็รออยู่ยังไม่แก่นะตอนนี้รอแต่งตัว
เหลืออีกปี
หลังๆ
เข้ามา
เดียว
นี้แต่งตัวหล่อ
แล้ว
เหลืออีก
อืม
หลังๆนี้แต่งตัวรอผิดสังเกตวัดดี
ปีเดียว เหลืออีกปีเดียว
เสร็จเลยตาชานบัด
อาจารย์
FC
อ่ะ
มาจาก
อืม
ไปจุดธูปกัน
ไหนเนาะ
ไปเลย
ไปจุดธูปกัน
จุดธูป
ลุกเต้า
ขอพรเลยขอพรอะไรก็ได้
หน่อย
ตอน
ขอให้มีโชคมีลาภขอองค์ปู่ ก่อนจากไปนะครับ
ช่องป้าคำใสกกอก
ครับก็สำหรับคลิปนี้ตาขอจบคลิปไปเลยนะครับขอบคุณครับ FC เข้ามากดไลค์กดติดตามตานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ